ท่านที่ผ่านมาเห็นคลิปนี้ ท่านมีบุญนะคะ แล้วก็หมดกรรมหมดเวรในเรื่องการเงินและที่ท่านเจอมาทั้งชีวิต ก่อนที่จะฟัง กดไลค์ กดใจ กดไลค์ กดแชร์ กดบันทึก กดเซฟนะคะ ขอให้รวยทันใจนึกทุกๆท่าน จงหมดกรรมหมดเวร หมดหนี้หมดสิน เหลือกินเหลือใช้ ท่านเป็นผู้มีบุญบารมี ที่มีสมบัติข้ามภพข้ามชาติมา เพียงแต่ท่านโดนวิบากกรรม ไม่ว่าจะเป็นกรรมอะไรก็แล้วแต่ที่ท่านเคยประมาทจากการทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิเจริญภาวนามา ท่านหมดกรรมหมดเวรแล้วนะคะ เร่งรีบปฏิบัตินะ หมั่นทำทานรักษาศีลนั่งสมาธิกันนะคะ ท่านมีบุญบารมีมากๆนะ รู้ตัวไว้ซะด้วย แชร์ เซฟ กดใจ แล้วก็กดบันทึกนะคะ เอาบุญมาฝากจ้า